กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ได้มาชมคลิปของธีราทรสุริยะทองธรรมนะครับไม่ต้องแปลกใจครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกและคลิปเดียวของทริป VLOG ครั้งนี้จริงๆครับ ยอมรับเลยครับว่าเราถ่ายเพราะว่าเราอยากถ่ายเพื่อเก็บบรรยากาศไปให้ ครูนะครับแล้วก็เพื่อนๆได้ชมกันว่าปีใหม่เราไปทำอะไรมาบ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายนี้เราได้ถ่ายแค่นี้จริงครับเพราะว่าเราไปจังหวัดปราจีนบุรีครับเป็นจังหวัดที่แม่ผมอยู่นะครับคือ เราไปทำภารกิจอันสำคัญครับคือการช่วยแม่ครับย้ายร้านนะครับย้ายของนะครับมา อยู่อีกร้านหนึ่งครับเป็นร้านใหม่ของแม่นะครับคือใช้เวลาตั้ง4วัน3คืนนะครับค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยเพราะว่าของค่อนข้างเยอะนะครับเลยไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปแล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับแต่ว่า กลัวท่านผู้ชมจะเสียใจครับที่ได้ดูคลิปนี้ครับคลิป VLOG ของธีราทรนะครับช่วงปีใหม่แต่ว่าไม่ต้องเสียใจไปครับท่านผู้ชมผมจะ มาแนะนำสถานที่เที่ยวของจังหวัดปราจีนบุรีแล้วกันเนาะเท่าที่ผมเคยไปช่วงปีใหม่หรือช่วงสงกรานต์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับสถานที่ท่องเที่ยวแรกครับที่เราจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับคือน้ำตกตะคร้อนะครับน้ำตกตะคร้อเนี่ยทางครอบครัวเราเนี่ยช่วงสงกรานต์ปีใหม่เนี่ยจะไปเป็นประจำนะครับค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับสำหรับน้ำตกตะคร้อเนาะน้ำตกตะคร้อครับข้อมูลคร่าวๆครับเป็นน้ำตกขนาดเล็กนะครับที่สวยงามอยู่ใกล้กับหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ขย10นะครับอำเภอประจันตคามนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองปราจีนบุรีเนี่ยไปตามถนนปราจีนบุรีถึงประจันตคามเนี่ย เส้นทางหลวงหมายเลข3452ครับระยะทางประมาณ16กิโลเมตรให้เลี้ยวขวาไปตามทางหลวงหมายเลข33จนถึงสี่แยกประจันตคามแล้วเลี้ยวซ้ายไปตามถนนรพชนะครับก็สำหรับน้ำตกนี้ผมอยากบอกเพื่อนๆเลยว่าไปกันเถอะครับมันค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆครับน้ำตกนี้และเป็นน้ำตกเดียวที่ผมไปบ่อยที่สุดเนาะคนค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าเป็นน้ำตกที่สวยจริงๆครับใครสายถ่ายรูปเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็ไปถ่ายรูปกันได้เลยใครสายเล่นน้ำอยากเล่นน้ำเนี่ยเล่นได้เลยครับน้ำไม่ลึกครับผมแนะนำครับสถานที่แรกของเราคือน้ำตกตะคอครับเดินทางมาถึงสถานที่ที่2ที่เราจะแนะนำเพื่อนๆไปนะครับในจังหวัดปราจีนบุรีครับก็คือแก่งหินเพลิงนะครับแก่งหินเพลิงเป็นแก่งหินขนาดใหญ่กลางแม่น้ำสายใหญ่ในเขตอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีแก่งหินเพลิงจะสวยงามมากที่สุดในยามน้ำหลากครับราวเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนฤดูฝนเนี่ยซึ่งเป็นฤดูที่จะทำให้การไปเที่ยวแก่งหินเพลิงเนี่ยเหมาะสมที่สุดครับเพราะเป็นฤดูน้ำหลากนักท่องเที่ยวมากมายครับที่เป็นสาย extreme สายบู๊สายลุยเนี่ยจะไปลองของนะครับลองของในที่นี้ไม่ได้ลองของพวกไสยศาสตร์นะครับลองของคือการไปล่องแก่งแพยางจากแก่งหินเพลิงเนี่ยลงมายังหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ขอย9อีกด้วยครับ การเดินทางไปแก่งหินเพลิงเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ยากมากนะครับเริ่มจากตัวเมืองปราจีนนะครับใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 452 ปราจีนบุรีประจันตคาม ระยะทางประมาณ 16 กิโลเมตร จะมาตัดกับทางหลวงหมายเลข 33 แล้วเลี้ยวขวาตรงเข้าอำเภอกบินบุรี ก่อนถึงอำเภอกบินบุรีครับจะมีทางสามแยกให้ตรงไปอีกเล็กน้อย จะมีโรงเรียนวัดสะดูครับและมีถนนเล็กๆตัดกับโรงเรียนเลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ 200 เมตร จะมีป้ายบอกตลอดเส้นทางครับ จะมาแนะนำครับสำหรับเพื่อนที่ชอบ extreme นะครับชอบกิจกรรมแนวบู๊บู๊ลุยๆครับสถานที่นี้เหมาะมากๆครับเพราะผมเคยไปล่องแก่งแล้วรอบหนึ่งค่อนข้างที่น้ำที่จะแรงมากๆเลย แต่สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายถ่ายรูปเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะมันก็สามารถถ่ายรูปได้ แต่ไม่แนะนำไปยืนกลางน้ำเพราะกลัวเพื่อนๆนั้นจะหายไปกับน้ำครับ ก็สถานที่ที่2ก็ขอไว้เพียงเท่านี้แล้วไปดูสถานที่ที่ 3 กันครับสถานที่ท่องเที่ยวสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ที่เราจะป้ายยาเพื่อนๆไปเที่ยวตามเราที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สถานที่สุดท้ายแล้วเนาะเราก็อยากที่จะเอาใจสายแบบอินเตอร์หน่อยนะครับ สายต้องเที่ยวแบบต้องการแบบวิวสวยๆแบบเหมือนอยู่ต่างประเทศนะครับ เราแนะนำที่นี่เลยครับ The Verona and Tabla นะครับ ข้อมูลทั่วไปครับ เป็นที่เที่ยวจังหวัดปราจีนเนาะ feel เหมือนอยู่อิตาลีเลยแหละ เมืองจำลองที่สวยตาแตกเที่ยวได้เพลินอยู่ได้ทั้งวัน ปังไม่ไหวครับ The Verona and Tabla ที่เที่ยวกบินบุรีครับตั้งอยู่ในอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เป็นทั้งแหล่งช้อปปิ้งและจุดพักรถ ศูนย์รวมการพักผ่อนของจังหวัดปราจีนบุรีครับ The Verona and Tabla นะครับเป็น boutique hotel ครับสไตล์อิตาลีที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลีเมืองแห่งความรักครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่แบบอยากจะไปเที่ยวนะครับ แบบไปเดทกับแฟนอะไรแบบเนี้ยวิวมันค่อนข้างที่จะดีครับผมไปค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกัน ไปหาของกินครับไม่ได้ไปหาแฟนเพราะไม่มีแฟนนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่แบบหาแบบสถานที่ไปเดทครั้งแรกหรือว่าจะไป เที่ยวก็ได้ครับกับครอบครัวตรงนี้ผมแนะนำนะครับค่อนข้างจะสวยครับมันได้ feel แบบเราอยู่อิตาลีแบบเราดูอินเตอร์ครับเราดูอินเตอร์เลยครับพอไปอยู่เราแบบจะเหมือนแบบนี่ประเทศไทยจริงๆเหรอคนไทยสามารถทำอะไรได้แบบขนาดนี้เลยเหรอนะครับมันค่อนข้างที่สวยมากครับ เราแนะนำไปจริงๆครับ The Verona and Tablan ครับเอาละครับเดินทางมาสู่ช่วงท้ายคลิปของเราแล้วนะครับ เราก็ต้องกราบขอโทษทุกท่านจริง ๆ นะครับ ที่ทำให้ผิดหวังสำหรับคลิป vlog ของผมเนาะคือเราไม่ได้ไปเที่ยวหรือไปถ่ายวิวให้ดูเลย แต่ว่าเรามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวป้ายยาให้พวกท่านไปเที่ยวตามเราเอานะครับ เราต้องขออภัยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ เราต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยรักนะครับ จากธีราทร สุริยะทองธรรมนะครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปมีความสุขแล้วอยากไปเที่ยวกับเราครับ ขอบคุณครับ